เลือกได้ไหมนะครับก็อาจจะเลือก Youtuber เป็นอาชีพโดยโดยตั้งเป็นบริษัทก็ได้อย่าง ดี เจ ภูมินะการเป็นบริษัทเนี่ยตัวภาษี ดีกว่า บุคคลธรรมดาในเรื่องของอัตราภาษีเพราะว่าอัตราภาษีของบริษัทเก็บแบบอัตราก้าวหน้านอกจากภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับภาษีเงินได้ของบริษัทภาษีเงินได้บริษัทเนี่ยเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอัตราปัจจุบันบนกำไรสุทธิหักโดยรายจ่ายต้องเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้อง กับ กิจการไม่ใช่รายจ่ายส่วนตัวไม่ใช่รายจ่ายอะไรก็ได้ที่เอามาใช้ต้องเป็นรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายในกิจการเท่านั้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมีรายได้จาก Youtuber เท่าไหร่ นะออนไลน์เท่าไหร่โฆษณาเท่าไหร่เนี่ยก็จะมา หักค่าใช้จ่ายเหมาที่กฎหมายกำหนดให้หัก Youtuber เนี่ยถือว่าเป็นเป็นบริการนะครับบริการก็มีความหมายชัดเจนในกฎหมายภาษีมูลค่าเพิ่มว่าเป็นการแสวงหาประโยชน์ใดๆนะครับที่ไม่ใช่การขายสินค้าเฉลี่ยเดือนละแสนห้าถ้าท่าน Youtuber มี รายได้ทั้งปีเกินล้านแปดต้องอยู่ในระบบแวตต้องเข้าระบบแวตละนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Youtuber จะต้องระมัดระวังนะฮะถามต่อมีภาษีอื่นไหมก็ต้องดูว่าท่านมี สัญญาหรือเปล่าถ้าไม่มีสัญญากับสปอนเซอร์กับลูกค้าที่ทำเรื่องโฆษณาก็ต้องระวังว่าสัญญาเหล่านี้มันจะตกอยู่ในสัญญาจ้างทำของซึ่งมีอากรสแตมป์อีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์